รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงกีฬานะคะ รวมไปถึงข่าวๆในแวดวงรถยนต์กับเราสองคนได้ในรายการ Monday Night ค่ะ
จบลงมาแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2012 ค่ะ เจ้าภาพร่วมยูเครนโปแลนด์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมที่คว้าแชมป์ยูโรไปครองค่ะ
แต่ว่าตอนที่เราอัดรายการอยู่เนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าผลจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีเอาไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้พักกันแป๊บเดียวนะคะ ช่วงหน้าติดตามชมช่วง Auto Update ค่ะ
Auto Update สนับสนุนโดย อาคารศรีวรจักร กู๊ดเยียร์ รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
Auto Update สัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่ในภาพบรรยากาศของงาน Bangkok International Auto Salon 2012 ค่ะ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบางกอก International Auto Salon สุดยอดงานแสดงรถแต่งและอุปกรณ์ Modify ระดับโลก ลิขสิทธิ์แท้พร้อมยึดมาตรฐานเดียวกับโตเกียวออโต้ซาลอนนำเข้าสุดยอดรถแต่ง Custom Made จากญี่ปุ่นมาอวดโฉมกว่า 30 คัน มาชมที่คันแรกกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับสุดยอดนิสสัน R35 GTR Modify ในชื่อ g r e l d 35 RX Concept g r e l d ทำความเร็ว 326 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่สนามฟูจิสปีดเวย์พลัง 1,205.9 แรงม้า ด้วยรูปลักษณ์สุดโดดเด่นของชุดแต่งเบนโซป้าผสานกับแรงม้ามหาศาล จนได้เป็นเจ้าแห่ง concept car ของโตเกียวออโต้ซาลอน 2012 ค่ะ สำหรับคันที่ลวดลายเจ็บๆ คันนี้เป็น Toyota 86 Prototype พิชิตสนามนูเบอริงในปี 2011 ด้วยพื้นฐานการพัฒนาแบบเดียวกับ Toyota LFA ที่ผ่านสังเวียน circuit อันดุเดือดด้วยประสบการณ์และทีมงานมืออาชีพ มีสารพัดความโดดเด่นจากช่วงล่างและเครื่องยนต์ รวมถึงหลักอากาศพลศาสตร์ที่บรรจงสร้างสรรค์ขึ้นมาค่ะ มาถึงรถเล็กที่ถ่ายทอดความเป็นญี่ปุ่นร่วมสมัยไดฮัตสุโคเพนด้วยสุดยอดการใช้ airbrush พ่นสีลายซากุระคล้ายเสือดาวอย่างประณีต จนผู้ชมโตเกียวออโต้ซาลอน 2012 คิดว่าเป็นงานหุ้มสติกเกอร์ ไม่น่ามีงานพ่นสีที่ไหนทำได้ละเอียดเท่านี้ ผลงานจากสำนักอาร์ไพลที่สร้างสรรค์เพื่อสาวๆค่ะ มาถึงคันแรงมหาโหดกับ Nissan Skyline R32 โมขั้นเทพเทอร์โบคู่ต่างขนาด เทอร์โบคู่แรงที่โผล่ทะลุฝากระโปรงหน้าเปลื้องฝาโชว์กันขนาดนี้แสดงว่าต้องการให้เทอร์โบตัวนี้รับลมเย็นๆแบบเต็มๆแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ Mazda RX-7 สีสันสดใสพร้อมการตกแต่งสุดแสนอลังการจาก Living Tsubasa SPL ตัวซิ่ง circuit บวกกับ Time Attack จากแดนซากุระมีดีกรีระดับ 480 แรงม้าที่ 7,000 รอบต่อนาที ถ่ายทอดฝูงม้าลงพื้นอย่างหมดจดด้วยเกียร์ Sequential 6 Speed และอีกสีสันหนึ่งของงานบางกอก International Auto Salon 2012 ที่จะทำให้หัวใจของหนุ่มๆเต้นระทึกนั่นก็คือขบวนสาวสวยพริตตี้ทั้งญี่ปุ่นและไทยกว่า 100 คน ที่จะหมุนเวียนจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง พร้อมการประกวดสาวสวยมากความสามารถและรอบรู้เรื่องรถ A-Class Girl Thailand ของบางกอก International Auto Salon 2012 ค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้นะคะ บ้านเราก็มีงานดีๆจัดขึ้นมากมายเลยค่ะทำให้เรานะคะได้เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆด้วยค่ะ เยี่ยมจริงๆเลยค่ะ
มาต่อกับกิจกรรมดีๆเลยนะคะสำหรับคาราวานทดสอบน้ำมัน PTT Blue Gas Oil E20 ค่ะ ปัจจุบันผลิตภัณฑ์น้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 ซึ่งเป็นพลังงานทดแทน ยังไม่ได้รับการตอบสนองที่ดีจากผู้บริโภคเท่าที่ควร ตามนโยบายของกระทรวงพลังงาน ปตท.จึงจัดกิจกรรมการทดสอบผลิตภัณฑ์น้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ผู้บริโภค โดยเชิญคณะสื่อมวลชนร่วมกิจกรรมคาราวานทดสอบน้ำมัน PTT Blue Gas Oil E20 กรุงเทพประจวบคีรีขันธ์ซึ่งก็เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในแง่มุมต่างๆ ความเข้าใจในเรื่องของการใช้เชื้อเพลิงพลังงาน ระหว่างผู้บริหารปตท.และสื่อมวลชนนั่นเองค่ะ การทดสอบน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 ในครั้งนี้ได้ใช้สนามแข่งรถแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรีในการทดสอบอัตราการเร่ง การบริโภคน้ำมันกับรถยอดนิยมในแต่ละค่าย ทั้งค่ายยุโรปและค่ายเอเชียค่ะ ซึ่งผลการทดสอบนั้นคณะสื่อมวลชนไม่สามารถแยกแยะระหว่างน้ำมันเบนซินชนิดอื่นกับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 ในการทดสอบทั้งทางเดินปกติ และการวิ่งในสนามแข่งรถค่ะ
Auto on Tour สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max Love Sound Car Audio Lipo
Auto on Tour สัปดาห์นี้นะคะไอจะพาไป on tour กันแบบ one day trip ค่ะกับ Isuzu Insight ค่ะ ออโต้ทัวร์สัปดาห์นี้ค่ะอยู่ที่บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมีทริปเด็ดๆมาให้ได้ชมกันค่ะ คือ Isuzu Insight นั่นเองค่ะ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ ที่ทางบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดได้จัดขึ้นค่ะ แต่วันนี้นะคะออยไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้ก็มีผู้รู้มาด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นใครต้องตามออยไปกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มีคนคนหนึงยืนสวยๆอยู่ตรงนี้ค่ะ นั่นคือน้องนกนั่นเอง สวัสดีค่ะ เป็น Isuzu Lady ใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะมาบอกถึงการทำงานของ Isuzu Insight ให้ทางคุณผู้ชมได้ชมกันใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้วค่ะ
แนะนำตัวก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ Isuzu Lady นกนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่า Isuzu Insight เนี่ยมีการทำงานยังไงนะคะ แล้วก็ดียังไง เดี๋ยวเราจะได้ดูกันวันนี้ละค่ะ
โอเค วันนี้ก็ตามน้องนกกับพี่ออยไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปรับประทานอาหารที่บางปูกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะเห็นได้ว่า ห้องโดยสารของเราเนี่ยกว้างขวางมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มี iGenie ซึ่งเป็นระบบเพื่อนำทางอัจฉริยะด้วยค่ะ และที่พิเศษกว่านั้นนะคะ ตอนนี้ All New Isuzu D-Max ของเราค่ะ มีระบบ Isuzu Insight ซึ่งเป็นเทคโนโลยีดุจอากาศยานนะคะ ที่ช่วยบันทึกพฤติกรรมการขับขี่ทุกอย่างตั้งแต่การขับความเร็วเท่าไหร่นะคะ เหยียบเบรกมากน้อยแค่ไหนใช้อัตราช่วงรอบเดินเบาเท่าไหร่รวมไปจนถึงว่าเราเนี่ยมีอัตราการใช้เชื้อเพลิงเท่าไหร่นะคะ ประหยัดน้ำมันหรือเปล่าหรือว่าที่คุณขับอยู่เนี่ยมันเปลืองน้ำมันมากๆ ถ้าอยากจะทราบว่าพฤติกรรมการขับขี่ของเราเป็นอย่างไร ก็สามารถที่จะดูได้จาก Isuzu Insight นี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เรา3คนค่ะก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนั่นก็คือบางปูนั่นเอง อย่างที่น้องนกบอกว่าจะพามากินอาหารทะเลอร่อยๆใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์คุณเก่งก่อนดีกว่าว่าสำหรับการเดินทางมานี่เป็นไงบ้างคะสำหรับอีซูซุ
สำหรับทริปนี้นะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ แต่ว่าขอบอกว่ารถติดมาก
โอ้ย
10 ล้อเยอะมากตั้งแต่ออกมาเลยนะครับ
ต่อไปก็คือหน้าที่ของน้องนกเราใช่ไหมที่จะรอประมวลผลของอีซูซุ Insight
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการขับรถของพี่เก่งเนี่ยจะเป็นยังไง
หลังจากที่เรานะคะ อิ่มหนำสำราญกับอาหารทะเลอร่อยๆกันแล้วเรียบร้อยเป็นไงบ้างคะ3คน อิ่มอร่อยไหม
อร่อยมาก
มากครับ
มากด้วยตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่เราจะรู้แบบรายงานการขับขี่รถของคุณเก่งค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างยกหน้าที่ให้กับน้องนกเลยค่ะ
ค่ะก็ผลการขับขี่ของพี่เก่งนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ปานกลางนะคะเนี่ยค่ะได้ 53 คะแนนเต็ม 100 คะแนนนะคะ ซึ่ง
อุ้ยเกินมาตั้ง3คะแนน
เกือบจะ ตกครึ่งเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นกราฟแสดงผลค่ะ เป็นกราฟใยแมงมุมนะคะ ยิ่งใยแมงมุมกว้างเนี่ยก็คือว่ามีการขับขี่ที่ดี อันนี้จะสังเกตได้ว่าไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับความเร็วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าขับให้ดีเนี่ยควรจะอยู่ในช่วง 60-100 กิโลเมตรนะคะ อันนี้ก็ถือว่าขับโอเคนะคะปานกลาง แต่ว่ายังไม่ได้ดีมาก ต้องปรับปรุงนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะสามารถประหยัดน้ำมันได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนหัวข้อที่ 2 ก็คือช่วงรอบเดินเบาค่ะ ก็คือช่วงที่เราสตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วไม่ได้วิ่งนั่นเอง อย่างเช่นแบบติดไฟแดง หรือว่าจอดรถสตาร์ทรอคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ก็หัวข้อที่ 3 นะคะ เป็นรอบเครื่องยนต์ค่ะสำหรับอันนี้นี่ร้องไห้เลยสังเกตได้เลยว่าควรปรับปรุงมากๆนะคะ อันนี้นี่เดี๋ยวรอบ 2
แก้ตัวใหม่
แก้ตัวใหม่แล้วสำหรับหัวข้อที่ 4 ค่ะ เป็นเกี่ยวกับการใช้เบรกนะคะ ถ้าเกิดว่าเหยียบเบรกกระทันหันเนี่ยคะแนนก็จะลด อันนี้นี่ดีหน่อยคือเบรกกระทันหันไม่มีเลย ในหัวข้อที่ 5 ค่ะ เป็นการเหยียบคันเร่ง อันนี้เนี่ยจะให้ดีก็ควรจะเหยียบประมาณ1 ใน 3 ของคันเร่ง ค่ะ อย่ากระทืบคันเร่งแรง เพราะมันจะทำให้ใช้น้ำมันเปลือง ตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลาง
สัปดาห์หน้านะคะ เรามาติดตามชมกันต่อสำหรับการรายงานพฤติกรรมการขับรถของคุณเก่งค่ะ แก้ตัวในรอบที่ 2 โดยน้องนก Isuzu Lady คนสวยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ All New Isuzu D-Max สำหรับการ on tour ในวันนี้ค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการชมคลิปรายการย้อนหลังค่ะ ก็สามารถเข้าไปที่แฟนเพจของรายการค่ะ www.facebook.com/mondaynightv ค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยนะคะ
วันนี้เราสองคนนะคะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ค่ะ สนามฟุตบอลฟลิกค่ะ ใครอยากที่จะมาออกกำลังกายที่นี่นะคะ ก็สามารถเข้าไปชมรายละเอียดได้ค่ะใน www.flickfc.com ค่ะ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ห้าให้ห้าให้ให้
พอแล้ว การออกกำลังกายนะคะ ยังไงก็เป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพค่ะ ออกกำลังกายกันเยอะๆนะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วเราสองคนต้องขอลาไปออกกำลังกายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ